เกือบเต็มเลยจ้า ตรงนี้ก็ดก ถังนี้ก็เกือบเต็มจ้า ลูกใหญ่ๆมงๆเลยจ้า หมานหมานค่ะ ดกๆแบบนี้ใครจะอดใจไหวเนาะพี่น้องเนาะ มาป่าเดิมอีกเหมือนเดิมค่ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยจ้า ถ้าเจอลูกแข็งๆแบบนี้โอ้โห เก็บเพลินเลยค่ะพี่น้องเอ๊ะ ต้นเราลูกสองลูกเราก็เอา จะเต็มแล้วจ้า แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มกระบอกตักจ้ะ เมื่อกี้เจอเห็ดมาสองดอกงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวจะวางไว้บนถังนี่เลยค่ะ ไม่งั้นมันจะเละใส่ถุงเละหมดเห็ดอันนี้ เอาวางไว้บนนี้ ได้หลายๆดอกก็ได้แกง เอาถังวางไว้ตรงนี้ก็จำนู่นค่ะ ต้นไม้ที่มันล้มอยู่ตรงนู้นเอาไว้ ไม่งั้นจะหลงเด้อค่ะเด้อ ป่ามันทึบมาก มองมามันจะมองไม่เห็นนะคะ ถ้าไม่ว่าก้อนหินสูงๆ อันนี้เราก็จำ เงาไม้เอาไว้ เดี๋ยวจะลงไปทางนู้นค่ะ ตีนเขา ริมแม่น้ำนู่นค่ะ บางที่ลูกห่างๆก็ ลูกใหญ่ๆงามๆจ้ะ ถ้าเห็นใหญ่ๆแบบนี้ก็เสยเอาให้หมด อันนี้เรดเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อ เรดเบอร์รี่ไม่ดกค่ะปีนี้ เรดเบอร์รี่ก็ไม่ค่อยมีเลย ป่าเรดเบอร์รี่แต่ไม่มีเบอร์รี่ มีแต่ต้นไม่มีลูก เดินมาเหนื่อยๆเห็นแบบนี้ก็ ชื่นใจจ้ะ อุ๊ย เมียฝรั่งขี้นกของจริงเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่ของเล่นเด้อ อืม อุ๊อุ๊อุ๊จะตกเขา คลิปที่แล้วก็ล่มมาแล้วรอบนึง ตักเอาตักเอาแล้วเด้อ คุณตาเร่งแล้วค่ะ อุ้ยเสียงลมตกกระจาย กลัวต้นไม้มันจะล้มทับจ้ะเสียงลมแรงๆก็ต้อง เงยหน้าขึ้นดูเด้อ เพราะว่าต้นสนของเขามันไม่มีรากแก้วเด้อพี่น้องสังเกตไหมเวลามันล่มน่ะเดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูวันหลัง ต้นไม้เขาไม่มีรากแก้วเด้อค่ะเด้อ เขาจะล้มง่าย รากเขาจะบานออกไปข้างๆค่ะ ก็อันตรายอยู่เด้อถ้าว่ามีลมน่ะในป่าไปจ้ะ ถ้าลูกใหญ่ๆแบบนี้ไม่มีข้วนไม่มีเน่านะก็เลือกง่ายเด้อ เมื่อวานนี้เก็บไปถังหนึ่งโอ้โหเลือกยากมาก รีบเร่งแล้วจ้ะ เดี๋ยวคุณตาดุ เขาได้เยอะกว่าเขาจะดุเอา ไม่ใช่อะไรหรอกที่เขาดุอะ เพราะว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ จ <laughs> ริงของแกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ต้นล่มเป็นกองเลยเนี่ย นะ อยู่ตีนเขา เบอร์รี่ดกมากหมานหมานค่ะ ดำเมี่ยงไปหมด ฟุกอยู่ค่ะฟุกอยู่ค่ะมาวันนี้ ดกป่าแตกอีกเหมือนเดิมจ้า ฟุกฟุกค่ะ โอ้ยลูกงามจ้ะ ลูกใหญ่ๆ งามมากเลย หวัดดีจ้าหวัดดีจันกันสองรอบสามรอบก็ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะดีกว่าลืมหวัดดี หลุดเสือทำไมพี่น้องเอ้ย ที่เห็นผ้ากันเปื้อนเนี่ย หอบอุลู่อุลู่มาไม่ใช่อะไรดอก กระเป๋าของเขาอุ้ย ตกตะลุกเหรอพี่น้อง นั่งตมจำเบ้าเหรอสิ นะ ดูสภาพเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปดูเล่นเด้อ ทำไมถึงว่าใส่ผ้ากันเปื้อนตัวนี้มาน่ะ ทั้งน้ำทั้งขากล้องกิปาทะ แบตเตอรี่สำรอง อยู่ในนี่มืดแล้วก็ใส่เสื้ออันนี้หอบป้า <laughs> ปันอุ่มทองแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไว้ดูเล่นเด้อ เหนื่อยมากแล้วนี่ก็น้ำร้อนน้ำอุ่นจ้ะถ้ากินน้ำเย็นไม่ได้ไข่แตกเลย เสียงเอือกเอือกเป็นงัวหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย อืมถังหนึ่งแล้วน้ำมดครึ่งกระป๋อง เอาไว้อีกถังนี่คนพี่น้องเอ้ย ย้อมไว้ ถ้าว่าคอแห้งจริงๆก็กินเบอร์รี่มันก็ช่วยได้อยู่ ย้อมไว้ เดี๋ยวเพิดแรงก่อน <laughs> แม่น้ำอยู่ตั้งไกลพี่น้องเอ้ยมองเห็นก็ มองเห็นอยู่แต่เดินนะป้า เหนื่อยคือกันดอกเด้ กว่าจะไปถึงแม่น้ำนะจะอดน้ำ หลุดสิบก่อนเด้อ ยากกันยุงหายเพราะว่าใส่กระเป๋านี่ ใส่กระเป๋าข้างไม่ได้รูดซิบพี่น้องเอ้ยเหงือดหลายแต่คนเฒ่า เสร็จแล้ว <laughs> มันไปหล่นได้ยังไงสงสัยจะไป ชิงช่องพี่น้องเอ้ย เลิกขึ้นมันคือจะตกอืมเก็บต่อกันเด้อ จักเดือนแล้วพี่น้อง แปดเดือนเราไก่ขอดแล้วพี่น้องเอ้ย เหนื่อยแล้วพี่น้อง แม่คลิปที่แล้วล่มตะคุบตรงนู้นป้าตอนแรกไม่เจ็บเริ่มเจ็บแล้วพี่น้อง เลื่อนยังไงภาวะคว้าได้ต้นไม้ได้คลิปที่แล้วเนี่ย โอ้ ดีนะที่ว่าคว้าต้นไม้ได้ปะนั้นมันคือว่าแรงมันฟาดน่ะ มันเลยเจ็บสันหลังเลยพี่น้องเอ้ย คุณตาบอกว่าอีก อาทิตย์นี้ ก็จะหมดออเดอร์หมดไม่หมดก็จะสั่งเลิกดอกเสียงว่าอยู่มันหายากพี่น้องเอ้ยเห็นไหมเกือบล่มสองสองตายายจะกิงกไปถึงไหนเนาะ ป้าเด็ดตัวเครื่องบิน อันขอนใบแล้วพี่น้อง หาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเด้อ จะไปต่อก่อนพี่น้องเอ้ย ที่ว่ายายเฒ่าแล้วทำไมไม่อยู่บ้านครับพากันไม่พออยู่พอกินนี่พออยู่พอกินอยู่เงินเกษียณก็เงินตกงานพี่น้องจ๊ะอันนี้หาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินเด้อ ไปรุ่นกันต่อ ตกงานทำไงได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลูกใหญ่ๆดำๆเลยจ้ะ <laughs> อยู่คนเดียว อยู่สุด มาตรงนี้ไม่ใช่กิโลครึ่งแล้วจ้ะตั้งแต่เดินมาเนี่ย สองกิโลเมตรเลยนะจ้ะเด้อ เขาบอกคุณตาอยู่นู่น ปากทางนู่นกลางกลางป่านู่น เพราะว่ายายสนจะ รู้ที่นะคะยายสนก็จะวิ่งลงมาตีนเขาก่อนว่ามีเบอร์รี่ไหม มีก็โทรบอกแก แต่คุณตาว่าจะเต็มถัง สองถังเราจะเอาไปลด ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสองตายาย สู้จนกว่าเบอร์รี่จะ หมดออเดอร์แล้วก็ มันเน่านะคะ ปีกายนี่ยังไม่หมดออเดอร์เลยมันเก็บไม่ได้จ้ะ มันเละก่อน ก็เลยคืนคำคืนออเดอร์เข้าไป ปีนี้ก็ขอให้ ได้จนหมดออเดอร์เด้ออย่าเพิ่งเน่าหมด เนี่ยมาตีนเขาเนี่ยมันเป็นทีหลังลูกดำๆอยู่ เมื่อวานนี้ถังหนึ่งเอาไปโอ้โห เลือกสตาร์เลือกเลย อันนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ ประมาณ ลูกเสียสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อวานแม่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เลือกเสมอหงิกเลยจ้ะ ลูกดำๆเลยเอ้า เดี๋ยวไปทางนี้จ้ะ ดกๆทั้งนั้น ไม่ตัดเด้อพี่น้องเด้อ รีบร้อนหันกล้องเอา มันเวลาหาเงินเราในช่วงนี้แหละค่ะ อันนี้มันไม่ได้ปลูก ไม่ได้รดน้ำพรวนดินไม่ได้ใส่ปุ๋ย ของธรรมชาติให้เราหาเอาเนาะ มีพี่น้องถามมาว่า ยายขายกิโลเท่าไหร่ว่าปีที่แล้วเด้อ เมื่อปีที่แล้วขายกิโลละสิบ สิบเอ็ดยูโร ใส่ลังละห้ายูโรก็ห้ากิโลก็ห้าสิบห้ายูโร ปีนี้ขายกิโลละสิบ ก็ใส่ลังละห้าก็ห้าสิบ ทำไมถึงใส่แค่นั้น เราจะกะว่าลังห้ากิโลก็ใส่ห้ากิโล ขายทีละห้ากิโลนะคะ แล้วทีนี้กิโลละ สิบยูโร หนึ่งยูโรก็เท่ากับตอนนี้เงินมันขึ้นเนาะกันเนาะก็ สามสิบหกถึงสามสิบแปดยู บาทสำหรับหนึ่งยูโรก็คูณกันเองค่ะ เราก็ได้ถังหนึ่งก็ สองถังก็ประมาณ ยายสนว่าสองถังนี่ประมาณ เดี๋ยว ร้อยหนึ่งก็สามพันเนาะสามพันหกถึงสามพันแปดร้อยบาทนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะถึงบอกว่าขยันพี่น้องบางคนบางท่านก็เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆเด้อที่ว่าเป็นห่วงตากับยายเพราะว่ายายกับตาจะได้เงินในช่วงนี้แหละค่ะเพราะว่าพวกเราตกงานคุณตาก็เกษียณงานถ้าเราไม่หาตอนนี้เราจะหาตอนไหนอันนี้แหละค่ะคือรายได้พิเศษสำหรับเราที่ว่าตอนลูกเรียนหรือว่าลูกแต่งงานลูกบวชลูกมีกิจการลูกมีงานมีการจบปริญญาได้ทำลูกยายสนเรียนจบเทคนิคการแพทย์ก็เงินเบอร์รี่นี่แหละค่ะพวกเราหากันแบบนี้แหละค่ะตอนนี้ก็ทำงานอยู่ ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งสิบกว่าปีแล้วค่ะก็เงินบลูเบอร์รี่นี่แหละค่ะได้ส่งลูกเรียนเนาะค่ะเนาะถ้า ลูกถ้าไม่เอ่ยปากขอหรอกถ้าไม่ จำเป็นอะไรจริงๆ แต่เราก็กลัวหลานเราอด นี่แหละค่ะถึงขยัน ยังไงยายสงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเจ้าเด้อ สู้กันต่อไป มันมีหมีหรือเปล่านี่รอยต้นมันถอนถอนนี่หมีเขาเวลาเขากินน่ะเขาดึง เขากัดแล้วเขาก็ดึงอย่างกันนี่นะคะ มันจะรุดไปเป็นแถวถ้าว่าหมีเขาเดินเป็นร่องอย่างกันนี่ มันก็จะกัดดึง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 ไปก็เป็นร่องขาดไปอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันมีริมแม่น้ำ มันมีริมแม่น้ำเรากลัวหมี แต่ว่ามันได้กลิ่นยายสวน <laughs> เสือตัวนี้อาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้ซักน้องเอ้ย มันได้กลิ่นมันจะหนีแล้วแหละมีประโยชน์อยู่เด้ นี่เด้ เพราะว่าหมีถ้าไม่ใช่หมีแม่ลูกอ่อนนะคะมันไม่ให้เราไม่ให้เราเห็นหรอกค่ะอุ้ยดกกองดินเลยพี่น้องเอ้ย แต่ขยับกล้องบ่อยไม่ได้เดี๋ยวจะไม่เต็มถังจะที ฝนจะตกจ้ะ คุยกันไปหลายๆเรื่องเนาะ พอหมีมันได้ยินเสียงยายมันจะได้หนี ถึงบอกว่ายายจะพูดอะไรนักหนารำคาญพูดเป็นหมูเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ไกลจ้ะ ยายเข้ามาลึกสองกิโลเลยนี่ แล้วคุณตาก็ไม่รู้ว่าอยู่ดงไหนตอนนี้ โทรหาเมื่อกี้บอกว่าจะเต็มเต็มก็ให้เอาไปรถก่อนแล้วก็มารับยาย หิ้วออกไม่ไหวหรอกมีแต่คุณตาหิ้วจ้ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนค่อยตีโค้งไปหากล้องเนาะ ว่าจะวิ่งขยับกล้องนั่นเลยค่ะคุณตาดูอ่ะ ลุดเฟรมมั่งก็ไม่เป็นไรเด้อฟังเสียงกันพี่น้อง